เขาใช้กันได้ยังไงวะ อะไร เขาใช้กันได้ยังไง
เอฟ ซี ป่ะ
เดี๋ยว พี่จุ๋ม มันเต็มแล้วอะ
ฮัลโหลค่ะ เออรบกวนกดออดได้ไหมคะ
ชีวิตเขาใส่อะไรกันไปบ้างวะคนที่เขาใช้เนี่ยอยากรู้จังเลย
ค่ะ
คือใส่อะไรไม่พอเลยพี่จุ๋มพี่จุ๋มเอากระเป๋าเอาของออกบ้างมากระเป๋าเราอะ
คุณจะฝากอะไร
คือก็ว่าจะฝากอยู่
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
แล้วอะไรมันตุงขนาดนั้นอะ
ไอ้พาสปอร์ต
แล้วพาสปอร์ตเราใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ไง
ก็เยอะอยู่นะพี่จุ๋มลองเอาอะไรออกบ้างไหมล่ะ
สมุดสมุดแล้วก็พาสปอร์ต
หรือเราลองเปลี่ยนใบไหมวันนี้ให้ยืมใบหนึ่งเอาไหม
ฮะ
ลำบากตัวเองถือใบเล็กลำบากคนอื่น
ไหนมันมีซิปป่ะล่ะอันเนี้ยมีถ้ามีเอามาเอาใส่เออมา
มี ดีไหม
อ่ะมา
ให้ยืมยังไม่ได้เคยใช้เลยเนี่ย
มาเลยมาเลย ไม่เอาอะไรออกนอกจากกระเป๋าตังค์ แบกเขา
เราชาลีนไปด้วย อ่ะ
ตังค์ทันแล้วตรงเนี้ย
อันนี้ อันหรือว่าอันนี้ลำบากไหมล่ะถ้าลำบากก็
นี่เอาเออเอาเทแค่นี้ออกเออเออแล้วพี่เอาแค่นี้ไป
เอาไปดิ เนี่ยน้ำหอมเราพกไปทำไมอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะแล้ว
เทนี่ใส่นี่
เราก็ทลิปเยอะเหมือนกันนะ
ฮะเอา
เราไปลามกระเป๋าคนอื่นแล้วตอนนี้มา
เดี๋ยวเทนี่ออกก่อน นี่โอ้นี่แล้วพี่เอา
คือเขาก็ของเยอะเราพกโซลิดไปทำไมเรากลับบ้านน่ะ หนูฝากลิปหนึ่งลิปสอง แป้งหนึ่ง
คุณให้กระเป๋ามาจะใช้คุ้มมากเนอะปะ และทนด้วยนะ ประเด็นคือทนด้วย นี่ผมให้นี่มายังไม่ได้ใช้เลย ต่างหาก
อันนี้หนูฝากอ่ะหนูฝากนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่
ไหนนับไป
นั่นแหละประมาณนั้น
อ่า
แอร์ฟรีใส่ไว้ก่อนหนูหนึ่งใบ
กระเป๋านี่ไม่มีตังค์มีแต่บัตร เอ ที เอ็มมีอะไร
จบ ฉันรอดละ เพราะแกเลยนะ คนอื่นเดือดร้อนไม่ใหญ่โต
ไม่เดือดร้อนนี่ไงมา ของคุณบุ๋มมีเนี่ยนอกนั้นไม่ใช่ของคุณบุ๋มหมดของพี่มีกระเป๋าตังค์ใบเดียวอยู่ข้างนอก อ่ะหมด
แล้วก็มีคนนี้
เสร็จแล้ว ผ้าอนามัยพี่เอามา
คนเอาไม่เป็นไร
อันนั้นหิ้วเอาได้
เธอเป็นเหรอ
เผื่อไว้กันไว้
ติดนิสัยเหมือนกันนะคะ
<laughs> ไม่ได้เพราะ
ถุงอะเอาถุงไปยัง
ผมไม่เป็นไงผมไม่เอาไป
เอาถุงไปยัง
ถุงนี่ไงถุง
ได้ใช่ไหม
ใบนั้นหาไม่เจอของคุณบุ๋มนะ ได้เดี๋ยวพี่พับดีๆ ดีกว่าไปซื้อเขา
ใช่ไหม
อืม
เราจะไม่ยอมเสียเงิน
อ่ะไปนอก
ในเรื่องถุงสามบาทเราจะไม่จ่าย สรุปมืดพอดีเขาบอกไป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 
อันนี้ของพี่กอง
มีความเป็นไปได้
ไม่ตอนแรกก็บ่นว่าสองบาทก็ไม่ยอมซื้อแต่พอคุณว่า มานั่งคิดอ่ะเออเราก็ซื้อของเขาแพงทำไมเราต้องเสียเงินสองบาทซื้อกระเป๋าวะ
พี่จุ๋มถุงแว่นหนูใส่ไว้ในนี้นะ
อืม ตลกปะ เออเราต้องมาซื้อเสียเงินสองบาทซื้อ
ฉันรู้แล้วฉันจะส่งพี่อุ่นไป ปักสมุดขอกาแฟแก้วนึง หนูจะส่งพี่อุ่นไปปักสมุดดีกว่า แล้วเราก็ไปเดินก่อน เนาะไม่งั้นไปยืนรอปักสมุดอีกนานเลย ตอนนี้ปัญหาคือโทรศัพท์หนูก็ถือไม่ได้
กินคนเดียวสองแก้วนะอ๋อที่ว่าสามแก้ว
สามโมงแล้ว
อ๋อยังไม่พอดี พอดีพูดไป
สามโมงแล้ว เปีย ได้ปะหรือหรือเอารถเข็นลากไป
แล้วเป็นอะไร
หลอกหลอกหยอก ไป พร้อมแล้วค่ะเราจะออกเดินทางนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ เราได้ไปจริงๆแล้วค่ะวันนี้ ไม่ใส่แล้วสร้อยเส้ยอ่ะ มีผัวแล้วไอ้รักก็ได้ชื่อเลิศก่อน เดี๋ยวสัญญามันจะหายแล้วนะทุกคนไปก่อนนะ บายบาย คิวยังไม่เสร็จไม่เป็นไร
คิวเขาใกล้ไง
คอโล้นไปนะคะ คุณแม่ เรา จะไม่ได้ไปนะคะคุณแม่ โอเคไหมครับเอ้ยคุณแม่ ไปเถอะ
เอากาแฟ
ถุงน่าเกลียดน่าเกลียด ถามจริง
เรามีถุงไหมเราไม่มีถุงอื่นนะเนาะของพี่มีไหม
หรือเราจะไปตายเอาดับหน้าไปซื้ออีก
ซื้ออีกเหรอถุงผ้า
อืม
ก็ได้นะ
ไปจบ ซื้อถุงผ้าก็ได้
นี่มันถุงของ
ไป บ๊ายบาย
ถุงพับที่พับเก็บมาของพี่ไม่เป็นไร